สวัสดีครับ
วันนี้มาจากอ่าช่อง one-dee นะครับ .com เนาะวันนี้มาสัมภาษณ์น้องกนกเนาะนะครับว่าตอนนี้น้องกนกทำอะไรบ้างณปัจจุบันเนาะเป็นยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องแรก
ก็สนุกดีครับ <laughs> สนุกที่ได้เจอคนใหม่ๆได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการแสดงหรือสังคมใหม่
โอเคอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกเราเลยไหมครับ
ๆใช่ครับเรื่องแรก
แล้วเคยคิดมาก่อนไหมว่าเราจะมาเล่นแบบซีรีส์วายอะไร
ไม่คาดคิดมาก่อนคือตอนนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าว่าคือมีพี่ติดต่อมาเขาผมก็เลยเอ้ยลองไป cast ซีรีส์เรื่องนี้ไหมผมก็เลยไปแล้วสมัครผ่านทางอีเมลแล้วทีเนี้ยทางผู้จัดเขาก็ตอบกลับมาเอ้ยลองผ่านนะว่าไป cast ที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยครับผมก็ไป
แล้วในช่วงแรกที่เราแบบว่ารู้ข่าวว่าเราเอ้ยติดแล้วอะไรเงี้ยเรามีความกังวลใจอะไรไหมครับว่าแบบเราจะเล่นดีไหมอะไรมีไหมแบบว่าเอ้ยเราจะต้องแสดงยังไง
อ่ะครับ
ต้องจูบจริงหรืออะไรเงี้ยมีไหม
ก็มีความกังวลอยู่ตอนนั้นคือผมไม่รู้เลยไม่รู้เกี่ยวกับการแสดงเลยสักนิดเดียวอะไรเงี้ยครับแล้วคือตอนนั้นก็พี่ผู้จัดเขาก็โทรมาว่าเออน้องผ่านนะเดี๋ยวมันจะมีวันเวิร์กช็อปนะให้ให้มาเวิร์กช็อป
ก็ไปเวิร์กช็อปเอา
ใช่ครับเอา
ไปเรียนรู้จาก
เก็บเกี่ยวในนั้นเอาอะไรเงี้ยครับสรุปก็ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ
ก็ก็ออกมาพอพอน่ารักเนาะพี่ก็ได้ดูแล้วนะก็โอเคเลยน้องก็แสดงดีเนาะน่ารักมาก
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ทีนี้อยากถามว่ามันจะมีคุณแม่คุณแพนเค้กด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ที่อยากถามว่ารู้สึกยังไงเวลาแบบเข้าอ่าเข้าเข้าบทบาทหรือว่าแสดงกับคุณแม่พี่แพนเค้กอะครับ
เอ่อรู้สึกดีครับแล้วแบบจริงๆผมเป็นเกียรติมากๆนะที่ได้แสดงร่วมกับแม่พี่แพนเค้กนะครับแล้วแบบก็ตื่นเต้นแหละครับในใจก็ตื่นเต้นนะแต่แบบก็สนุกดีครับคุณแม่อบอุ่นมากถ้าถ้าเห็นในซีรีส์ก็จะแบบอบอุ่นจริงๆชอบผมดูแล้วมันยังอบอุ่น
แล้วรู้จักชื่ออ่าแล้วรู้จักอ่าชื่ออ่าผู้กำกับไหม
อะไรนะฮะ
รู้จักชื่อผู้กำกับ
ชื่อผู้กำกับอ่ะอ่าชื่ออะไรนะพี่
<laughs> ผู้กำกับอะครับผู้กำกับที่แบบ
อ๋อ อ๋อที่ซีซีรีส์เรื่องนี้ครับชื่ออะไรนะพี่พีรพลมาเที่ยงครับที่เขาเขียนตอนตอนจบของซีรีส์อะครับ
จับ อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อที่เป็นโค้ชผู้ พัตเตอร์มาเป็นผู้โค้ชอ่า
อ๋อพี่พัตเตอร์มาเป็นโค้ชแบบเขาเรียกว่าใช่ครับมาให้ผมอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยต้องเล่นกับคุณแม่แบบนี้นะอะไรประมาณนี้ครับ
โค้ช อ๋อโอเคครับแล้วก็ทีนี้รู้สึกอ่าอย่างเงี้ยนะครับพอพูดถึงนักแสดงในเรื่องอะค่ะอย่างเช่นน้องมิกเนี่ยที่เราเล่นคู่กันอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
พี่มิกเหรอครับดีครับ <laughs> คือตอนแรกผมมาเวิร์กช็อปกับเขาใช่ไหมแล้วแบบแล้วพี่เขาแล้วถามทุกคนดูก็ได้
ดี
<laughs> ถามผู้จัดเลยก็ได้ครับคือแบบเห็นพี่มิกครั้งแรกก็คือแบบอืมพี่คนนี้แบบขรึมจัดเลยแล้วเราแบบแล้วผมเป็นคนที่เฮฮาเนี่ย
กลัว
ใช่ผมเก่งคือตอนนั้น
คือแบบจะจูบกับเขาได้ไห อะไรเงี้ยมีไหม
ใช่ใช่คือเขาอะเรียนการแสดงมาพี่พี่เข้าใจไหมกับคนที่ไม่เรียนการแสดงมาเลยอะแล้วทีเนี้ยผมก็เอาแล้วจบแน่ผมอะ
แล้วในใจแบบว่าเออกูเล่นกับอ่า professional อะไรประมาณนี้เลยครับ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับเรื่องแบบแล้วก็มีความกลัวอยู่บ้างแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับเขาก็สอนเราอย่างเงี้ยเราก็เรียนรู้จากเขาได้อะครับ
แล้วเวลาเราเห็นบทตัวเองแล้วเนาะเรารู้สึกยังไงบ้างเฮ้ยมันยากไปไหมหรือว่ายังไงครับ
ครั้งแรกที่เขาแจกบทอะครับ ผมกังวลใจมากผม ผม cast เข้ามาผมคิดว่าผมจะไม่ได้เล่นเป็นตัวหลักหรอกแต่แต่ทีเนี้ยเขาแจกบทมาโอ้โหคิดในใจก็แบบผมเครียดเลยนะว่าแบบกลับไปบ้านผมต้องเอาผมต้องทำไงวะอย่างเงี้ยแต่ ใจผมก็สู้อะแบบผมต้องไปเรียนเรียนการแสดงให้ได้เอาให้ได้ทำให้แบบ ที่เขาฝากเราไว้
ต้องทำให้ได้เนาะเพราะว่าเราผ่านมาจุดนี้แล้วแล้วเป็นครั้งแรกของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะพี่อ่าเคยคิดไหมว่าตัวเองเนี่ยอยากจะมาเล่นหนังวายหรืออะไรเงี้ยมีไหม มีบ้างไหม
อะไรนะครับ
แบบว่าเราคิดว่าเราจะมาเล่นหนังวายอะไรเงี้ยมีไหมตั้งแต่แรก
ก็ คิดอยู่ครับเพราะหน้าผมอ่ะมันน่าจะให้ทางนี้อยู่ <laughs> ใช่ครับ
โอเคแล้วแบบอ่าในส่วนของตรงเนี้ยมีแฟนคลับติดตามหรือยังหรือมีแฟนคลับเยอะหรือยังประมาณนี้
มี
มี
มียังอ่ะพี่ <laughs> มีครับมีมี
มีแบบแบบว่าแฟนคลับมีอะไรเงี้ยมีบ้างเนาะแต่ว่าแต่ว่าก็คือเพิ่งเริ่มเนาะก็เข้าใจแหละว่ามันก็เดี๋ยวจะตกมาเรื่อยๆเนาะช่วงนี้มันหน้าโควิดด้วยเนาะเราก็แบบอ่าอยู่ในบ้านไม่ทำอะไรก็อยู่ในโซเชียลอย่างเดียวอะไรเงี้ยเนาะ
มีครับ ใช่ ใช่ ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวสุดท้ายนะอยากจะฝากถึงผู้ชมที่แบบว่าดูเราอยู่หรือว่าชื่นชอบเราอะไรบ้างคะหรือว่าแฟนคลับก็ได้
อ่าผมฝากรวมๆกับซีรีส์เลยก็แล้วกันนะครับ อ่าขอฝากซีรีส์เรื่อง Top Secret Together ได้ครับพี่ดีครับน้องด้วยนะครับเรื่องนี้พวกผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้จัดผู้กำกับหรือนักแสดงทุกคนตั้งใจทำมากๆนะครับถึงพวกผมจะเป็นนักแสดงมือใหม่ไม่ได้แสดงดีถึงขนาดนั้นนะผมก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ให้ทุกคน อ่าได้เห็นกันนะครับออกจอไปแล้วนะครับติดตามกันทาง ไลน์ ที วี นะครับสองทุ่มตรงทุกวันศุกร์นะครับ
ครับงั้นก็วันนี้ก็มีแล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณคุณอ่าน้องกนกเนาะโอเคไว้โอกาสหน้าถ้าเกิดว่ามีอะไรเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันใหม่นะคะขอบ
ได้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ห้าห้านาทีเหรอ